สวัสดีครับก็ผมเทพช้างนะฮะนี่เราจะมาอ่าน patch อัปเดตนะครับผม กุมภาพันธ์นะวันที่19โอเคเริ่มเลยปี2024ด้วยเดี๋ยวเผื่อแบบคนมาดูแบบอีก10ปีข้างหน้าไม่รู้หรือว่าเกมเปิดอยู่ โอเคดูจากอันนี้ก็เป็นแบบตรุษจีนนะ ตรุษจีนวาเลนไทน์หรือเปล่ามีไหมไม่ก็มีรถคันใหม่คันหนึ่ง เดี๋ยวอ่านไปแล้วรอบแหละผมรู้หมดแล้วจริงๆไปเริ่มประกาศแจ้งรายละเอียดการอัปเดต patch รถยนต์คันใหม่โอเคผมจะเริ่มบอกเลยนะฮะ ถ้าคลิปนี้นะครับผมคนกดไลค์ถึง500ไลค์ ผมจะซื้อรถคันนี้นะครับผมมาอัดคลิปแล้วก็รีวิวด้วยเก็บวงเก็บเวลรีวิวทุกอย่างชุดตรงชุดแต่ง แล้วก็มีตีบวกนิดนึงแต่ถ้าเกิดหมดงบแล้วไม่ถึงบวก11ก็เลิก โอเค500ไลค์ ถ้าสามารถกดให้กันได้ผมจะซื้อรถคันนี้มาแต่ถ้ากดไม่ได้ก็ไม่มีนะเพราะมันแพงเปลืองตังค์ด้วย โอเค มันชื่อรถว่า เอสซินี่ ใช่ไหมผมอ่านถูกนะผมลองเข้าไปใน Google แปลภาษา เอ้ยกดผิด
Scene.
ซีนซีนซีน โอเค อ่านว่าซีนแล้วกัน ชุดแล้วก็เหมียนราคาประมาณนี้เลยนะฮะเลเวลคน40ซื้อได้ในราคา700บาท เวล45 670เวล50 630เวล55 560เวล60 520ส่วนเวล65นี่ซื้อเป็นเงิน M นะก็ตกประมาณ300บาทถูกมากแต่ผมไม่รู้ว่าเราสามารถให้คนเวล65เนี่ยส่งของขวัญให้เราได้ไหมแบบคนเวลมากกว่าถ้าเราเวลน้อยอะไรเงี้ยถ้าได้ก็จะเราจะได้ราคาถูกลงเยอะเลยนะ โอเค ชุดแต่ง Speed Power มีทั้งหมด8ชิ้นนะไม่มีกระจังหน้า แต่ละชิ้นก็ราคาสปอยหน้า120บาท หลัง120บาทวิง60บาทแล้วก็60 60 60บาทหมดเลยจนเป็นไฟท้ายกับฝากระโปรงที่25บาทเหมือนจะไม่มี drop เลยสักชิ้นเดียวนะแล้วก็มีชุดแต่ง บราวนี่ มันอ่านว่าบราวนี่ใช่ไหม นั่นแหละมีไฟหน้ากับไฟท้ายซื้อได้เลน 18,000 ไฟหน้าดูอันกระจิตนะ อันนี้ดูเท่กว่านะ โอเคไปต่อ แล้วก็มีประตู2แบบไม่มีเปิดประทุนนะ2นะครับเพิ่มไอเทม Legend Shotgun Capsule A Shotgun นี้มันเหมือนยังไม่เคยเห็นในเกมนะอาจจะเป็นตำนานคันใหม่แต่ให้มาวิ่ง drop ชุดแต่งก่อน ไป drop ที่เลเวล75ชินกิคางาวะ 2.2 เพิ่ม Shotgun Capsule B ที่เลเวล72ทาเคชิผู้มีหน้าม้าปิดดวงตาไม่ตัดผมไว้เฮีย นี่คือภาพชุดแต่ง shotgun อ้าว shotgun เป็นของ แองเจล่าเอ้ยแองเจโร จริงๆแองเจโรผมก็อยากทำนะ จริงๆ700บาทได้เราได้แองเจโรมาละครึ่งคันนะเนี่ย แหม500ไลค์ แล้วกดมาถ้ากดถึงอะนะ กดไม่ถึงหรอก ผมให้ระยะเวลาแค่1อาทิตย์พอ ถ้าเกินกว่านี้ไม่มีแล้ว โอเค แองเจโล ชุดแต่ง คลาสสิก คลาสสิก แต่มันไม่สวยว่ะชอบอันแรกมากกว่า วางขายไอเทมเกียร์ SUV Speed 5 ในร้านค้า 100,000 เรน นี่รักตัดอันนี้เขาหน่อย อยากลองชิมไหม โอเค วางขายไอเทมบิงโกเซต2 ซูเปอร์เลเวอร์เซตในร้านค้า 50,000 อ๋อ อันนี้ก็คือเซตได้เป็นเซต2 คนที่แบบว่าลายเหลือๆ ป้ายเอ้ยกับฟิล์มเหลือๆนะ แล้วก็ป้ายทะเบียนนะ คงไม่มีใครเอาหัวกับ ทำไมมันอย่างเงี้ย แต่น้ำจิ้มมันดูดีนะที่รัก ให้รักตัดมาให้เขาอันกระจี๊ด เขาปั้นมาอย่างดี แป๊บหนึ่งเขาอ่านนี่แป๊บหนึ่งใจเสร็จอะ แล้วผมก็พูดไปเลยนะ โดยที่ผมไม่ตัดคลิปด้วยโคตรเจ๋งอะ รางวัลที่ได้รับคือเซต2 Super Rover เซต มีดังนี้ เลส25 แม็ก25 ทอล์ก20 SP 10 บูโดได้17 ระดับความพอใจภารกิจบวก10 อันเก่าเป็นไงไม่รู้จำไม่ได้นะ แล้วก็วางขายชุดแต่งของ B-Max ในร้านค้า วิง ตู้ ตู้ทึม ตู้ทึบ ตู้ทึม ตู้ทีม แล้วดูดิ ตู้ทึม แม่งเงยแม่งทำเป็นรถไลน์แมนเลยนี่เหลือแค่ไลน์ช้อปปี้เนี่ย 69 บาท เพิ่ม quest ใหม่ชื่อ quest ซีน คุณสมบัติในการซื้อรถการได้มาซึ่งการทึ่งภาพวาดเดี๋ยวนะ คือเวล65ต้องไปทำ quest ด้วยเหรอ เงื่อนไขรวบรวมไอเทมแบบหล่อดีไซน์10ชิ้น ได้เงิน 200,000 ด้วย แล้วก็ใบบิงโกหาได้จากร้านค้า 400,000 อ่ะไอ้เหี้ยเริ่มไม่คุ้มละ ชื่อ quest ซีคุณสมบัติซื้อรถรวบรวมไอเทม 2/3 เพชรดำ8กล่องเอาคาบาริน4 แอร์มิทริส4โอ้มันคุ้มไหมน่ะ เติมคุ้มกว่ามั้ง500อ่ะ ซีนซื้อรถ 3/3 ก็คือไปวิ่งเวล72ทาเคชิ5รอบ เติมเอาเหอะ ชื่อ quest สิ่งที่น่าสนใจลงไหลในมังกร นี่คือ quest ใหม่นี่ มังกรใหม่ ป้ายทะเบียนดูเท่เลยนะเดี๋ยวดากอนสีน้ำเงินแดงอะ เอ้ยน้ำเงินแดงอะไรวะ เทาแดง สำเร็จทาเคชิดวงตาปิด5รอบ อันนี้เรียกว่าทาเคชิไม่ตัดผมแล้วกัน แล้วก็ชินกิคางาวะหลอดเขียว5รอบ เวล72นี่น่าจะต้องวิ่งด้วยกันนะ รางวัล quest ก็เป็นเซตนี้เลย แต่ดูไม่มีเอฟเฟกต์นะ ไฟที่ปากมังกรไม่มีนะดูจากรูป แต่ฟิล์มก็ดูเท่ดีลายเท่ดี ป้ายเท่ดีล้อก็กลางๆ หัวก็กลางๆนะ ป้ายฟิล์มลายดูดี โบนัสเซตดังนี้ max บวก10ความพอใจบวก14แรงปะทะบวก12นั้น มันโหดขนาดนั้นนะ แต่มันก็ต้องถอดหัวนะแรงปะทะเนี่ย rate 22 max RPM บวก9 torque 21เหมาะกับการที่ใส่ไป ชนรถเก็บเวลตัวเองคนเดียว ชื่อ quest ของหวานที่ทำด้วยความรัก day 1อันนี้จะเป็นการที่เราทำ quest แบบฮาโลวีน เอ้ยวาเลนไทน์รอบก่อนนะ เก็บประจำวัน แต่ครั้นี้เขาบอกว่ารับได้แต่ 19 ถึง 21 หลังวันที่ 22 ก็คือรับไม่ได้อีกต่อไป แต่ก็น่าจะมี quest ให้ drop อยู่ ก็คือไปรับทิ้งไว้นะ เหมือนเดิมทั้งหมด 7 วันมั้ง เนี่ยทำไปทั้งหมด 7 ชิ้น นมสดไข่ไก่อะไรเงี้ย จริงๆเราสามารถไปวิ่งแล้วก็มาขายได้นะ วิ่งดองดองดองไว้แล้วก็ขายให้คนที่เขามาช้า จริงๆเราเข้าเกมไปวิ่งตอนนี้แล้วก็ได้เงินเยอะนะ เยอะอยู่ด้วย ขายได้แพงอยู่ แล้วก็ชื่อ quest เต็มเปลี่ยนไปด้วยความรัก 1-7 แล้วก็จะได้เซต Super Lover Set มา ก็เหมือนเกมแจกเงิน 300 บาทนะฮะแต่ต้องไปนั่งเล่นทุกวัน ถ้าไม่นั้นก็ไปซื้อในตลาดก็ได้ ช่วงเย็นๆน่ะ คนมาวิ่งเยอะเดี๋ยวของมันก็จะล้นเองนะฮะ rate บวก20 max 20อันนี้ไงที่เราถามว่ามันเพิ่มมาเท่าไหร่ ก็เท่านี้เลย torque 15 max 5 boost 14จำได้ว่ามันไม่มีพอใจนะ ไออันนู้นมันมีพอใจ ชื่อ quest level 55 reward อันนี้ก็จะเป็น แจกชดเชยนะสำหรับคนที่เวล 50ถึง80เนี่ย55 ได้เงิน 3 ล้าน ใบ 30%ใบนี้ช้าไปนะ เอาจริงเขาเวลตันกันแล้ว แล้วก็เวล 60 ได้เงิน 6 ล้าน แล้วก็เซ็ตหมาเก่า 3 กล่อง ไปสุ่มเอานะ เวล 65 ได้เงิน 6 ล้าน แล้วก็ใบกากๆไม่มีใครอยากได้หรอก เวล 70 ได้เงิน 5 ล้านกับหมาไอเนี่ย หมาอีกแบบหนึ่งอะหมาเบบิงนกคิงอะ3กล่อง ผมจำไม่ได้เขาเรียกกันว่าหมาเอาหมาสายฟ้าหมาสายฟ้า เวล 75 ได้ 5 ล้านแล้วก็ได้ใบนะ ส่วนเวล 80 ได้นกคิง 4 กล่อง อันนี้ถือว่าเดือด ผมตอนแรกผมมองรูปอ่านครั้งแรกผมนึกว่าเป็นเซต4ผมมองไวๆชื่อ quest ของขวัญครั้งแรกพบกัน 4 ก็ได้พวกกล่องทวิ่งความเร็ว อันนี้ก็เป็นชื่อ quest Valentine Lovely รับ quest ได้ที่อันนั้นอีเวนต์ก็คือการรวบรวม item อย่างละ 40 โคตรเยอะก็คือ 7 อย่างอย่างละ 40 ก็คือเผื่อใครเก็บเกินนะ สามารถเลือกได้อย่างหนึ่งอะไรก็ได้ในนี้ติดหลังคาล้อป้ายทะเบียน ส่วนตัวผมก็ไม่สวยสักอันหนึ่ง แล้วก็สุขสันต์วันแห่งความรัก อันนี้ก็คือไปเก็บมาอย่างละ 4 ชิ้นก็ได้พวกใบคูณ ปรับปรุงแก้ไขบั๊ก LE Mode อ่านแป๊บ แข่งขัน 1 และ1 Shuffle 1 man 1 Shuffle ก็คืออะไร เล่นคนเดียวเหรอ แต่ยังอยู่เหมือนเดิมที่เปลี่ยนไปคือ เลือกเล่นในแต่ละห้อง แบบประมาณว่าผู้เล่นต้องใส่เครื่องอะไรเบรกอะไรประมาณนี้ วันจันทร์ใส่เครื่อง 1.1 เอ้ย 1.0 ถึง 1.3 เบรกยางเวล5ถึง25 ผมจะอ่านรวมๆนะ วันอังคาร 1.4 1.7 45ถึง40ถึง65 พฤหัส 1.8 2.1 85ถึง105 วันศุกร์ 2.2 2.5 125ถึง145 เสาร์อาทิตย์ 2.6 ถึง 2.9 150ถึง185 อันนี้ก็ดีนะทำให้เครื่องแบบว่าเครื่องพวงมาลัยเบรกทอดเนี่ยมีคนต้องไปวิ่งแล้วก็ มีราคานะที่ทำให้ขายได้อะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะวิ่งขาย วันพุธจะยังคงเป็น Flying Mode แบบเดิมรถบินได้นะ 4.2 แก้ไข buff tier 5 สามารถได้ใช้ได้ตั้งแต่เวล46 ถึง 80 4.3 นำไอเทม Legend Black Pegasus Capsule A Super Hornet จากเวล 50 จองชูผู้เงียบงัน และนำไปใส่ในเวล 40 โอ้ Black Pegasus ราคาขึ้นนะนี่ เดี๋ยวผมมีอยู่เซตหนึ่งด้วย แก้ไขให้ไอเทม Pegasus A สามารถสะสมรวมกันได้ ฮะ สามารถสะสมรวมกัน อ๋อ ตอนแรกไอ้ Black Pegasus A เนี่ยผมซื้อมาแล้วมันลกช่องเว้ย โอเค อันนี้เข้าใจ ให้สามารถรวมกันได้เป็น 10 ชิ้น ปรับเพิ่มอัตราการ drop ชิ้นส่วนแปลนวาโล1ถึง6และใบบิง มีคนวิ่ง drop ไม่ได้ไง ก็เลยเพิ่มให้ นี่เป็นโชคดีของคนที่ทำวาโลนะฮะ คนทำเสร็จแล้วก็เศร้าไป แล้วก็เพิ่มสนามแข่งใหม่นะฮะ รูปจู่1อัน แล้วก็ <laughs> ชัดเลยไอสนามเพี้ยนี้ จริงตั้งใจ โอเค ประมาณนี้สำหรับ patch นี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้ผม 500 ไลค์เพื่อดูรถคันใหม่กันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ